บ้านก็ต้องผ่อน รถก็ต้องซื้อ ครอบครัวก็ต้องดูแล ลูกก็ต้องเลี้ยง แถมยังต้องวางแผนการเงินอีกนะครับ ความกดดันพวกนี้ครับเป็นเรื่องที่วันนี้คน Gen Y กำลังเผชิญหน้าอยู่อย่างหนักหน่วงมากๆครับ แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าเรื่องพวกนี้กำลังกดทับทำให้ความเครียดของคน Gen Y หรือคนที่อายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีณตอนนี้นะครับกำลังเครียดกันอยู่อย่างมากเลยครับ นอกเหนือจากเรื่องพวกนี้แล้วครับ อะไรยังเป็นความท้าทายที่คน Gen Y วันนี้กำลังต้องเผชิญหน้าอยู่อีกบ้างนะครับ รวมถึงคน Gen Y อย่างพวกเรานะครับมีวิธีการรับมือกับเรื่องราวเหล่านี้ยังไงบ้าง เดี๋ยวชวนทุกคนมาคุยกันครับ สวัสดีครับ ผมวินอิทธิศักดิ์นะครับ วันนี้ครับจะมาชวนคุยเรื่องความเครียดของคน Gen Y กันนะครับ ในคลิปก่อนๆหน้านี้จะเห็นว่าเราได้มีการพูดถึง Gen Z กันไปเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยว Gen Z จะน้อยใจมาที่ Gen Y บ้างนะครับสำหรับ Gen Y นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ ผมก็อยู่ในกลุ่ม Generation Y นี่แหละนะครับ ต้องบอกว่าจริงๆอ่ะผมยืนยันว่าความเครียดทางเรื่องการเงินนะครับมันมีได้สำหรับคนทุก Generation คนทุกช่วงทุกวัยแหละครับแต่ละช่วงแต่ละอายุเนี่ยเราก็มีความกดดันมีความเครียดเรื่องการเงินตามโจทย์ที่มันแตกต่างกันออกไปครับเพียงแต่ Gen Y วันนี้ครับจะเป็น Generation ที่เริ่มมาเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วนะครับทำงานมาสักพักนึงแล้วก็เกือบสิบปีแล้วนะครับอยู่ในวัยกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวซึ่งไอ้วัยประมาณนี้แหละผมว่ามันเป็นวัยที่มันมีภาระความรับผิดชอบความกดดันหลายๆอย่างที่มันถาโถมที่มันทับถมเรื่อยๆนะครับซึ่งวันนี้จะมาชวนทุกคนคุยกันครับว่าความท้าทายของคน Gen Y ณวันนี้ณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างครับ ก่อนที่จะไปฟังกันต่อนะครับผมอยากเชิญชวนคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับให้มากด Subscribe ช่อง Guru Living ของเรากันนะครับทางเรานะครับจะมีการอัปเดตข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนแบบสรุปมาให้เข้าใจง่ายมากๆนะครับในทุกสัปดาห์เลยนะนอกจากนั้นเรายังมีไลฟ์พูดคุยถามตอบกันประจำสัปดาห์ด้วยอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่จะมีออกมาอีกเรื่อยๆนะครับความท้าทายแรกเลยครับก็คือเรื่องปัญหาหนี้สินที่เยอะขึ้นมากๆนะครับหนี้หลายตัวหนี้รอบด้านไม่รู้จะจัดการยังไงซึ่งถ้าจัดการไว้ถูกต้องนะครับมันจะกลายเป็นปัญหาการเงินที่ใหญ่มากๆนะครับเราเคยได้ยินคำนี้กันมาใช่ไหมครับถ้าใครอายุประมาณผมนะจะเคยได้ยินว่าตั้งใจเรียนนะลูกเดี๋ยวจบไปก็ตั้งใจทำงานทำงานได้งานมีตำแหน่งมากขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวชีวิตก็จะสบายแล้วนะครับมันเป็นคำสอนมันเป็น pattern ที่ผมก็ไม่รู้มันเริ่มมาจากไหนเหมือนกันแต่ว่าคนใน Generation Y อย่างผมเนี่ยได้รับการสั่งสอนมาแบบนี้จริงๆนะครับในความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิถูกไหมครับถึงแม้เราจะตั้งใจเรียนแล้วตั้งใจทำงานแล้วแต่ถ้าเราบริหารจัดการเงินไม่ดีเนี่ยโอ้โหชีวิตเราก็ยังดูเหมือนว่ามันจะไม่สบายเอาสักทีนะฮะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยโลกของเราเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็วมากๆครับไม่ว่าวันนี้เนี่ยความมั่นคงในหน้าที่การงานเนี่ยมันเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆแล้วถูกต้องไหมครับเมื่อก่อนสมมุติรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยทำงานบริษัทเอกชนสักบริษัทหนึ่งเนี่ยทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจนเกษียณอายุหกสิบเป็นไปได้สบายๆถูกต้องไหมครับแต่ปัจจุบันคำถามคือมีบริษัทเอกชนไหนที่เขาจะดูแล เรียกว่าพนักงานไปจนถึงเกษียณไหมคงจะมีแต่ไม่มากขนาดนั้นถูกต้องไหมครับดังนั้นวันนี้อายุงานของคนสั้นลงมากๆความมั่นคงในที่การงานเนี่ยลดลงอย่างเป็นนัยสำคัญรวมถึงเรื่องค่าครองชีพต่างๆเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นมากๆนะครับสิบปีก่อนหน้านี้ตอนผมเรียนจบมาเนี่ยเงินเดือนประมาณ หมื่นห้าหมื่นแปดพัน ประมาณนี้นะวันนี้เงินเดือนก็ประมาณนี้ หมื่นห้าหมื่นแปดพัน ไม่เกิน สองหมื่น นะครับแต่ทางกลับกันเนี่ยไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายค่าครองชีพต่างๆเนี่ยมันปรับเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องเลยนะราคาข้าวแพงขึ้นราคาของแพงขึ้นเครื่องใช้เครื่องนุ่งห่มรวมถึงราคาที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ไม่ต้องพูดถึงนะครับสิบปีที่ผ่านมานี้ราคาเติบโตขึ้นอย่างโอ้โหน่าตกใจมากๆนะฮะซึ่งเรื่องพวกนี้มันสะท้อนอะไรให้เราเห็นรู้ไหมครับตัวเลขหนี้ของคน Gen Y ครับเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะครับมาเริ่มจากหนี้บ้านนะครับซึ่งเป็นหนี้ตัวใหญ่สุดซึ่งผมมั่นใจว่าคนที่อายุสัก สามสิบถึงสี่สิบ ร้อยละ เจ็ดสิบ แปดสิบ แล้วกันนะครับโดยส่วนมากซื้อบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะครับซึ่งการซื้อบ้านโดยที่ไม่วางแผนเนี่ยมันนำมาซึ่งปัญหาอย่างแน่นอนเราคุยกันมาแทบจะทุกคลิปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะครับข้อมูลนะครับคือมากกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของหนี้เสียสำหรับสินเชื่อบ้านเนี่ยมาจากคน Gen Y นะครับนอกจากนั้นครับหนี้เสียหรือว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เอ็น พี แอล นะครับสำหรับกลุ่มสินเชื่อบ้านของ Gen Y เนี่ยมีมูลค่ารวมกันถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาทด้วยกันเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับซึ่งถ้ารวมกับหนี้ เอส เอ็ม นะครับหรือว่าหนี้ที่มีการค้างชำระ สามสิบถึงเก้าสิบ วันคือหนี้เกือบเสียหนี้ที่มันแบบสุ่มเสี่ยงนิดนึงนะครับมีมูลค่ารวมกันถึง สองแสนสี่หมื่นสองพัน ล้านบาทนะครับโดยทั้งหมดนี้มีสัญญาสินเชื่อที่มีปัญหาเนี่ยครับรวมกันถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ฉบับด้วยกันนะครับซึ่งจริงๆปัญหาเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะหนี้บ้านนะครับหนี้ตัวอื่นๆอย่างเช่นหนี้รถก็มีปัญหานะครับในช่วงก่อนหน้านี้ปีที่แล้วผมได้ทำข้อมูลเรื่องหนี้รถคน Gen Y ที่เป็นปัญหาค่อนข้างใหญ่นะครับมีการเรียกยึดรถที่จำนวนมากแล้วก็มีการผิดนัดชำระหนี้ค่อนข้างมากนะครับนอกจากนั้นครับยังมีปัญหาสำหรับกลุ่มหนี้บัตรเครดิตหนี้บัตรกดเงินสดอีกนะครับดังนั้นสรุปง่ายๆตามนี้นะครับว่าคน Gen Y วันนี้กำลังเผชิญหน้ากับปัญหาหนี้สินที่ค่อนข้างเยอะมากๆแน่นอนครับว่าเราเป็นช่วงกำลังสร้างเนื้อสร้างตัวซึ่งมันมีปัจจัยหลายอย่างนะครับการที่คนคนหนึงเป็นหนี้เนี่ยผมคงไม่กล้าไปบอกว่าเขาวางแผนการเงินไม่ดีสาทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่กล้าไปบอกว่าเอ้ยเขาทำไมถึงเป็นหนี้ล่ะแต่ละคนมันมีความจำเป็นที่แตกต่างกันผมเข้าใจได้ครับ condition เงื่อนไขแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่อย่างไรก็ดีผมยังเชื่อมั่นมากๆว่าการที่เราจะบริหารจัดการเงินเราให้ดีเนี่ยยังคงเป็นเรื่องสำคัญก่อนที่จะสร้างหนี้หรืออะไรสักอย่างเนี่ยเราต้องพิจารณาดีๆก่อนนะว่าเฮ้ยซื้อแล้วมันไหวหรือเปล่าผ่อนแล้วมันเป็นภาระที่หนักเกินกว่าเราจะรับผิดชอบไหวหรือเปล่านะครับอันนี้คือเรื่องแรกความท้าทายเรื่องหนี้ที่คน Gen Y กำลังเรียกว่าหัวจะปวดกันมากๆนะครับความท้าทายที่สองครับก็คือมีรายจ่ายเยอะมากๆนะครับเพราะวันนี้เนี่ยเรามีการกระตุ้นจากโซเชียลมีเดียกระตุ้นจากสังคมรอบตัวอยู่เรียกว่าทุกเวลาทุกขณะเลยนะครับคือต้องบอกว่าคน Gen Y อย่างพวกผมเนี่ยเติบโตมาพร้อมกับวิวัฒนาการของสมาร์ทโฟนรุ่นแรกๆเลยนะครับเราเป็นช่วงกึ่งกลางระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอลอะครับคือก่อนหน้านี้เราใช้มือถือแบบปุ่มเต็มไปหมดปุ่มกด BlackBerry อะไรอย่างเงี้ยครับจนมาวันนี้เรามาใช้สมาร์ทโฟนเราเติบโตมากับดิจิตอลที่ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปอย่างมากเลยครับสำหรับยุคนี้นะผมว่ามันคือการถูกกระตุ้นถูกเร้าโดยสื่อโดยมีเดียต่างๆครับเพื่อให้จับจ่ายใช้สอยถูกกระตุ้นโดยอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆที่แบบเฮ้ยร้านนั้นมันต้องไปที่นั้นมันต้องโดนอันนี้มันต้องมีของอันนี้มันต้องได้คือเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นตัวกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยซึ่งถ้าคนที่วางแผนการเงินไม่ดีหรือว่าไม่ได้มีการคิดให้ดีก่อนตัดสินใจอะครับมันจะนำมาซึ่งปัญหาข้อแรกที่เราคุยกันนะครับว่าปัญหาหนี้สินทำไมปัญหาหนี้สินมันถึงพอกพูนแล้วก็เยอะแล้วก็ดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะเราถูกกระตุ้นให้ใช้จ่ายใช้จ่ายใช้จ่ายโดยไม่ได้กลับมาวางแผนไงครับผมว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่หนักหนามากๆนะซึ่งปรากฏการณ์แบบนี้นักจิตวิทยาเขามีชื่อเรียกด้วยนะครับเขาเรียก social spending pressure นะครับหรือความกดดันทางสังคมอ่ะเวลาเราเห็นใครมีไม่ต้องไปเป็นพวกอินฟลูหรอกนะครับเราไถฟีด Facebook ไถฟีด ไอ จี เนี่ยเราเจอเพื่อนเราใช้อะไรเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะไปเป็นแบบนั้นบ้างเราอยากจะใช้อยากจะมีอะไรเหมือนเขาบ้างซึ่งผมว่ามันเป็นกลไกของสมองมนุษย์ซึ่งมันเป็นเรื่องปกตินะครับเราเป็นสัตว์สังคมเราไม่อยากถูกทิ้งไว้อยู่ข้างหลังเนอะอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่จัดการมันให้ดีครับมันจะนำมาซึ่งปัญหาให้เราอย่างแน่นอนครับข้อมูลจากบางกอกโพสต์นะครับบอกไว้ชัดเลยนะครับว่า หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคน Gen Y เนี่ยใช้จ่ายกับของที่ไม่จำเป็นแต่เร่งด่วนครับก็คือเวลาเราเห็นอะไรแล้วเราอยากได้อาจจะไม่จำเป็นนะแต่ซื้อไว้ก่อนเลยอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือกซื้อของผ่านบริการผ่อนชำระที่มีดอกเบี้ยสูงเช่น Buy Now Pay Later หรือว่าผ่อนผ่านแอปต่างๆหรือว่ากู้เงินมาใช้ซึ่งอันนี้ไม่ดีเลยนะครับอย่างน้อยที่สุดถ้าคิดว่าจะผ่อนจ่ายอ่ะผมอยากให้ใช้แบบโปรผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนของบัตรต่างๆอันนี้ดีกว่านะครับโอเคใช้เยอะไปมันก็ไม่ดีแหละโปรผ่อนศูนย์อ่ะแต่มันก็ดีกว่าไปผ่อนแบบมีดอกเบี้ยแน่ๆนะครับอันนี้ไม่ดีเลยซึ่งผมก็ยังมีความเชื่อมากๆครับว่าโลกของเราเนี่ยจะยังคงเป็นโลกที่มีความกระตุ้นมีแรงกระตุ้นมีการเร้าให้ตัดสินใจจับจ่ายใช้สอยเป็นโรคบริโภคนิยมแบบนี้ไปอีกเรื่อยๆนะครับสังคมตัวนิยมมันถึงจะหมุนไปได้ผมก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นเราไปเปลี่ยนโลกไม่ได้แต่ผมคิดว่าเราสามารถเปลี่ยนแนวคิดในการใช้เงินของเราได้อันนี้ผมว่าเป็นเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับไม่ว่าจะมีสิ่งเร้าจากภายนอกที่มันกระตุ้นเราแค่ไหนมีความอยากจากภายนอกมีคนมาชวนมีคนมาเชิญชวนให้ซื้อแค่ไหนแต่ถ้าข้างในจิตใจของเรามันเข้มแข็ง ข้างในจิตใจเรามันรู้ว่าเราทำอะไรได้บ้างช่วงนี้เราไม่ควรทำหนึ่ง สอง สาม สี่ช่วงนี้พอจะทำหนึ่ง สอง สาม สี่ได้ผมว่าเราจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นและสามารถกลับมาบริหารชีวิตการเงินได้อย่างดีครับความท้าทายที่สามนะครับผมคิดว่าคนใน Generation Y เนี่ยมีความรู้สึกว่าความไม่มั่นคงในชีวิตเนี่ยมันเริ่มเป็นเรื่องปกติและเริ่มเป็น new normal ใหม่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าคนใน Generation ผมเนี่ยนะครับได้เจอกับเหตุการณ์สำคัญมาประมาณนึงเลยนะเช่นอ่ะวิกฤตต้มยำกุ้งปี สี่สิบ อย่างเงี้ยนะครับตอนนั้นผมก็ยังเด็กอยู่แต่รู้แค่ว่าโอ้โหเฮ้ยมันเป็นวิกฤตที่หนักมากๆนะครับสำหรับคนรุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะฮะถ้าจะเอาใกล้ขึ้นมาหน่อยนะครับวิกฤตน้ำท่วมปีห้าสี่งานที่เคยมีก็หายไปเลยถูกไหมฮะหรือว่าธุรกิจที่เคยทำก็อาจจะเละเทะไปเลยก็มีนะครับรวมถึงใหม่ๆนี่เลยนะครับคือโควิดนะฮะเห็นไหมครับว่าโอ้โห ทุกอย่างมันเปราะบางเหลือเกิน รายได้อาชีพการงานของเราหายไปหมดเป็นช่วง dead air ที่อาจจะไม่มีรายได้หรือติดลบไปเลยด้วยซ้ำนะครับ และยิ่งกลับมาช่วงนี้อีกนะครับ ช่วงนี้ปี หกแปด ล่าสุดนี้เลยนะครับ สงครามการค้าแผ่นดินไหว ความไม่แน่นอนทางการเมือง รวมถึงวิกฤตเศรษฐกิจทุกอย่างเนี่ยมัน grooming รวมกันจนรู้สึกว่า เฮ้ย อนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงวะ อันนี้ผมคุยกับเพื่อนหลายๆคนนะฮะที่อยู่ในช่วงวัยเดียวกันในหลากหลายอุตสาหกรรมในหลากหลายระดับ เรียกว่าระดับอาชีพอย่างเงี้ยครับเขาก็มีความรู้สึกแบบนี้ครับว่าเฮ้ยตอนนี้มันมันค่อนข้างน่ากลัวมากนะครับแล้วก็ความไม่แน่นอนมันกลายเป็นความแน่นอนหนึ่งในในยุคนี้ไปแล้ว ดังนั้นผมว่าการรับมือกับเรื่องพวกนี้สำคัญ อย่าปล่อยให้ชีวิตปล่อยไหล โดยไม่วางแผนอะไรล่วงหน้าไว้เลยนะครับ แน่นอนครับไอ้เรื่องมหภาคทั้งหมดที่เราคุยมาทั้งวิกฤตเศรษฐกิจน้ำท่วมโควิดโรคระบาดแผ่นดินไหวหรือ whatever เราควบคุมไม่ได้แน่ๆนะครับเราควบคุมเรื่องพวกนี้ไม่ได้แน่ๆแต่มันมีบางส่วนที่ควบคุมได้คืออะไรครับคือการจัดการวางแผนตัวเองให้มันดีก่อน แน่นอนครับดีของเราแล้วอาจจะยังไม่พอก็ได้ แต่มีไว้บ้างก็ดีกว่าปล่อยจอยไปเลยนะครับ แน่นอนเนาะดังนั้นในเมื่อวันนี้โลกมันมีแต่ความไม่แน่นอนนะครับการกลับมาทำตัวเองให้มันแน่นอนขึ้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับและเรื่องที่สี่เรื่องสุดท้ายครับผมว่าอันนี้หนักมากเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินฮะมันคือเรื่องจิตใจด้วยก็คือ Gen Y เนี่ยวันนี้เป็น Gen ที่อยู่ระหว่างตรงกลาง หรือที่เขาเรียกว่า Sandwich Generation นะครับ Sandwich Generation เนี่ยก็คือคนในอายุประมาณสักเกือบสี่สิบอย่างเงี้ยครับวันนี้ก็เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วใช่ไหมครับคุณพ่อคุณแม่เกษียณกันเกือบหมดแล้วและหลายๆครอบครัวก็มีลูกแล้วนั่นหมายความว่าอะไรครับ ครอบครัวก็ต้องดูแลตัวเองอยู่ตรงกลางนะครอบครัวตัวเองก็ต้องดูแลลูกก็ต้องเลี้ยง พ่อแม่บางครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเองได้ไม่เป็นไรเป็นเรื่องดีครับแต่หลายๆครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ดูแลตัวเองไม่ได้เราก็ต้องไป support หรืออะไรอีกนี่แหละครับความเหนื่อยความเครียดเนี่ยมันเลยมาอยู่กับคนตรงกลางคนที่เป็น Gen Y Sandwich Generation นี่แหละครับว่าต้องดูแลทั้งบนทั้งล่างและตัวเองก็ยังต้องดูแลอีกนะครับเอาจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องยากมากเลยนะสำหรับสักคนหนึ่งที่ต้องดูแลทั้งแบบซ้ายขวาหน้าหลังรอบด้านแบบนี้เพราะว่าอย่างที่คุยไปตอนแรกครับว่ารายได้วันนี้มันหายากขึ้นถูกไหมฮะแต่รายจ่ายมันเพิ่มเอาเพิ่มเอาแล้วก็มีของที่มากระตุ้นให้ใช้จ่ายเยอะมากๆแบบนี้มันจึงเป็นความเครียดสะสมเป็น pressure ที่ผมว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเรื่องนี้อย่างที่บอกครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เงินนะมันคือจิตใจที่มันโดนแบบโดนกัดเซาะโดนบ่อนทำลายไปเรื่อยๆซึ่งถ้ามันปล่อยไว้เรื่อยๆเนี่ยมันอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนที่สูญเสียความมั่นใจหรือกลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจในตัวเองไปเลยก็ได้นะครับซึ่งผมว่าทั้งสี่เรื่องเนี่ยฮะมันเป็นความท้าทายเนอะที่ผมว่าคน Gen Y แล้วก็คนใน generation อื่นไม่ใช่ว่าจะไม่เจอสี่เรื่องนี้นะครับเจอเหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่ช่วงอายุประมาณ สามสิบสี่สิบ เนี่ยผมคิดว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักหนาแล้วก็เครียดมากๆนะครับผมเข้าใจมากๆเพราะผมก็อยู่ใน generation Y นี่เหมือนกันนะครับพอจะเข้าใจความความเครียดพวกนี้นะฮะซึ่งโอเค เราอย่างที่คุยกันไปครับ หลาย ๆ เรื่องที่คุยกันมามันไม่สามารถควบคุมได้ แต่มันก็ยังมีบาง part ที่มันสามารถจัดการได้อยู่ก็คือเรื่องการจัดการเงินของตัวเราเองครับ ไม่ว่าวันนี้โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม ผมยังคิดว่าหลักการบริหารจัดการเงินเนี่ยมันยังคงมี สี่ แกนเนี้ยสี่สำคัญแกนเนี้ยมันไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนะ คือหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องหารายได้ให้มากพอกับรายจ่าย เรื่องแรกสำคัญครับ ถ้าวันนี้คุณยังไม่มีความสามารถในการหา income ให้ได้มากกว่ารายจ่าย ยังไงชีวิตคุณก็มีปัญหาถูกไหมฮะ ดังนั้นแล้วรายได้วันนี้คุณเพียงพอหรือยัง ถ้ายังลองหารายได้เพิ่มดูไหม ไม่รู้แหละคุณจะไปหาวิธีไหน แต่ว่าลองตั้งโจทย์ดูไหมว่าถ้าวันนี้ไม่พอ ก็อาจจะต้องยอมเหนื่อยยอมเสียเวลาเพิ่มเพื่อไปหารายได้เพิ่ม อันนี้เรื่องแรกนะครับ เรื่องที่สองครับคือเรื่องการควบคุมรายจ่าย หารายได้มาขนาดไหน แต่ถ้าไม่จัดการรายจ่ายให้ดี มันเหมือนกับตักน้ำด้วยขันที่รั่วครับ คุณตักเท่าไหร่น้ำมันก็ไม่เต็มหรอกนะฮะสำคัญเหมือนกันนะครับ บริหารรายจ่ายพยายามตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปในช่วงแรกๆ เพื่อที่จะปั้นชีวิตการเงินให้มันดีก่อน พอวันที่ชีวิตเรามันมั่นคงมัน stable แล้วเนี่ย คุณจะใช้จ่ายอะไร อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของเราแล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ เรื่องที่สามครับคือเรื่องการเตรียมเงินสำรองฉุกเฉินนะครับ เงินสำรองสำคัญนะครับ เพราะว่าวันนี้เงินสำรองผมว่ามันจะเป็น buffer หรือเป็นฟูกกันลมให้เราอะถ้ามันมีวิกฤตอะไรเกิดขึ้นอีกเช่นวิกฤตอะ whatever อะไรไม่รู้ทำให้เราตกงานทำให้เราต้องเปลี่ยนงาน หรือเราโดน lay off ออกจากงานเนี่ยเราจะมีเงินสำรองเย็นๆข้อนี้สักประมาณ หก เดือนหรือปีหนึ่งในการ subsidize ในการใช้จ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิต มันจะไม่เครียดจนเกินไปครับเรื่องที่สี่ครับเรื่องนี้ผมว่าทำควบคู่กันไปเลยนะฮะก็คือเรื่องการลงทุนระยะยาว เราก็รู้นี่ครับว่าความมั่นคงมันไม่มีแล้วหรือมันน้อยมาก ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมั่นคงได้คือการสร้างพอร์ตการลงทุนของเราขึ้นมานะครับซึ่งการลงทุนระยะยาวยังคงเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงอายุไหนก็ตามต่อให้วันนี้ Gen Y อายุเกือบ สี่สิบ หรือ สี่สิบ แล้วก็ยังไม่สายเกินไปที่จะลงทุนนะครับทั้งสี่ข้อนี้มันมันไม่ใช่เคล็ดลับอะไรหรอกครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องเดิมๆที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้ววันนี้มา remind กันอีกทีครับว่าไอ้เรื่องพวกนี้ที่มันดูเหมือนจะเป็นเรื่อง basic ที่ใครๆก็รู้เนี่ยแต่ถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหมครับการเอาเรื่องพวกนี้กลับไปทำอย่างมีวินัยทำให้เป็นนิสัยทำต่อเนื่องเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนแปลงทิศทางเปลี่ยนแปลงชีวิตทางการเงินของคุณได้อย่างแน่นอนและไม่ว่าจะเป็น generation ไหนนะครับผมยังเชื่อว่าทั้งสี่ข้อนี้เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สามารถนำเอาไปประยุกต์ไปปรับใช้กันได้ทั้งนั้นนะครับก็สุดท้ายผมว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่คนในทุก generation จะต้องสู้ที่จะต้องฝ่าฟันกันไปนะครับผมในฐานะคนที่ทำคอนเทนต์ด้านการเงินนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาคนด้านนี้ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทางให้ทุกคนนะ
ขอแจ้งข่าวเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ช่อง Guru Living มี Membership โปรแกรมแล้วนะครับ ในโปรแกรม Member นี้นะครับ ทุกคนจะได้เข้ามาเรียนคอร์สออนไลน์สุดพิเศษครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สการเงินพื้นฐาน Financial Wisdom นะครับ หรือเป็นคอร์สการลงทุนในหุ้นขั้นพื้นฐานนะครับ นอกจากนั้นในอนาคตครับยังมี Special Content สุด Exclusive นะครับที่มีเฉพาะ Membership โปรแกรมเท่านั้นนะครับ ทั้งหมดที่พูดมานี้ครับราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้นเอง ถ้าใครสนใจนะครับสามารถไปกดเข้าร่วม Membership ได้ที่หน้าช่อง Guru Living เลยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมีความกดดันเรื่องอะไรอีกนะจริงๆสามารถพิมพ์แชร์มาบอกกันได้นะครับนอกเหนือจากที่ผม list มานี้นะผมเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะเจอปัญหาที่มันปัจเจกอะเพราะแต่ละคนมันมีเงื่อนไขในชีวิตไม่เหมือนกันนะครับใครมีปัญหาอะไรเครียดไม่รู้จะระบายที่ไหนมาที่นี่นะครับมาพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าผมพอจะมี solution เนี่ยผมก็ยินดีที่จะแชร์ออกไปนะครับเราแบ่งปันกันเพื่อให้ชีวิตทุกคนดีขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ